เอ๊ะไอ้เหี้ยลูกสอง
เป็น ดี บีเอสพี่
คือไปหาเที่ยวเล่นค่ะอ๋อ
ว้าย ผมก็กลัว
เพิ่งเข้าใจครับเพิ่งเข้าใจ
ไม่ไหวครับผม
เหมือนกัน
Help!
พี่มาช่วยผมหน่อยพี่ โอ้โหไม่ช่วย <laughs> เดินผมสามตัวหันไปดูพี่นัทวิ่งหนีไปนู่นโอ้โห
ขึ้นมาทำไมครับลูก
เอาน็อกมันน็อกมันน็อกมันน็อก
เอ้ยเออพี่เอาน็อกสวยพี่
น็อกหมดเลย กูซ้ำไปก่อนนะมึง
โอเคพี่
สวยพี่ สวย
สวยพี่สวย
เฮ้ยนกเลยเหรอ เวอร์
น็อกหมดเลย
สวยสวยสวย ฟุกฟุกจัดพี่สุดยอด
เห็นในระเบิดเห็นระเบิดไอ้นี่ปะระเบิดโทนี่เคอะที่แม่นๆอะที่กูสอนมานะ
บนเครื่องเหงามากครับ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
อืม
โคตรฟุกเลยช็อตเนี้ย ผมผมยอมรับเลยฟุกจริง
Thank you.
ไอสัตว์ เฮ้ยเอมึงจะแย่งของกูหมดเลยเหรอวะไอ้สัตว์
<laughs> อะไรโอ้พี่จะแย่งตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอพี่แย่งผมแบบไม่เหลือให้ผมสักอย่าง
ตัวแรกไม่เป็นไรตัวต่อไปบรรลัยเลยเฮียได้เวกเตอร์
คน ก็เอาดีดีบีอุดไปอ่ะพี่เหรอ
พี่อืม ทำไมอะมีอะไรปะ
โอ้ ไม่มี
เข้าไปมึงก็ไม่ยิงอ่ะเอ
ของผมอะ ผมตัวเดินแบบอันดับหนึ่งของเมืองโลกเลยว่ะแค่นั้นแหละ
โลกไหนอ่ะแต่ไม่ใช่โลกนี้แน่นอน
โลกหน้าโลกหน้า
โลกหน้าเลยอ่ะเจอกันชาติหน้า
<laughs>
<laughs>
โลกอนาคต
หมดยังวะโอ้ยเหลือมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย
บักบักบักหมดแล้วผมว่านะ
แล้วฝั่งหนูยังไม่ได้เคลียร์อะไรนะเว้ยหมดแล้วหรอ
น่าจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆครับแต่มันก็มาแต่มันก็มา
ว่ายังนะเว้ย
ไม่มีละมาเขาไม่ทำ
ฝั่ง วงกลมมันยังไม่เคลียร์เลยนะ
เขาทำมาแบบ เหมือนแบบไม่ทำอีเวนต์มายังทำแบบพวกเมียน้อยจัดอะ
ดีครับนะสวัสดีครับทุกคนดีทิติกรด้วยนะครับ
โอ้
เดินมา
เดินอะไรไม่เอาผมกลัว
เอ้า
เฮ้ยพี่ผมว่าบ้านคนรวยมาแน่เลยว่ะกระตุกว่ะ
เนี่ยมีแววโดนสอยอยู่เนี่ย
เฮ้ยผมแลกอ่ะ
ไม่รู้สึกเลยอะไรเลย เฮ้ยรถมา
นี่ไง buggy มาแล้วผมบอกแล้ว มาสองคันเลย รถสแมงเกียมมาอีกหนึ่งคัน
กูกูดักกูดักอยู่กูดักอยู่
เฮ้ยบ้านคนรวยมีคนนะเนี่ย
สามคันแล้ว
ตรงนี้เอตรงนี้
โอ้โห
Watch out!
โอเคโอเค
กูว่ากูได้ดูแน่เลยเกมนี้
ผมอ้อมเอง
แล้วก็ตรงนี้อีก
Watch out!
ผมอ้อมค้อมเลย ผมมาอย่างอ้อมค้อม
พี่ แล้วผมลงได้แค่แถบซ้ายด้วย
อ่าแล้วไอ้สอง
มันไกลอะลายเครื่องอะ
แป๊บนึงครับมึง
กำลังลอยไปอยู่
เสียงหน้ากูแล้วว่ะเอ มันจะปีนข้างบนเออมันจะปีนข้างบนนี่
ใช่เหรอ นี่เหรอ
Watch out!
ตรงนี้
ผมหาก่อน
อ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างในสองตัว โอ้เยอะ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 
regroup ได้ปะ
เต็มจ้อยอ่ะผมว่าเต็มจ้อย คนรวยมีนะสอง
โอ้เฮียแล้วเอเฮียแล้ว
ใช่คนรวยมี
เว้ยเปิดตำแหน่งแล้วเอ
regroup หน่อยดิ
พี่หลบ
ไอ้เหี้ยตรงผมมีตัว
อุ้ยเน็ตละเน็ตลั่น
สองตัวไอ้สัตว์
อ้ายกูกูกลัว
พี่นะมีสองตัวนะ
กระสุนผมหมด
เอกูมา อยู่ไหนเอ
ในตรงกลางในตรงกลาง
สโมกก่อน
กลางมีกลางมี
สโมกให้ก่อนสโมกให้ก่อน ชั้นสองเหรอตรงกลางชั้นสองเหรอเฮ้ยขวาใครอ่ะ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เฮ้ย
ขวาบอท
ใครยิงผมมาวะเฮีย
บอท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 ไม่เป็นไร
เราเราจะเดินไหนเนี่ยเอาทางนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีเก็บเสียงยิงมาจากฝั่งที่เรา
เดินขวาไหมเดินขวาไหม
เราเคลียร์ เอาไปเลยพี่ตรงนี้ตัวเดียวจบจบ
ตรงไหนอ่ะ
ไว้ขวาเขวอแล้วเนี่ยตรงกลางข้างล่างเนี่ย
เอา
เอามาดิ
โอ้โหมานี่
โอ้โหเฮียเต็มกราฟเนี่ย
ที่ขวานี่ไงเก็บเสียง
เฮ้ย
เอรีบเข้าเอรีบเข้า
โอ้โห อุ้ย
โอ้โห วิกฤตแล้วแม่งเลือดเอา
ไอสองไอกู โอ้โห เฮียเดินมาใส่ก้าไอสัตว์
มันจะเล่น
<laughs>
โอ้โห
อุ้ย
แต่กูยิงแม่งก่อนแม่งไม่ตายด้วยนะ แล้วแม่งใส่ก้าหมดเลย
เออลูกซองกันหมดเลยเจอกันเจอกันด้วย
ได้เจอกันไปกระโดดนะ
อืม
ไอสองมาดิเอาไอสองไปไหนอะ ไอสองไปจริง
สมอยคำดาวเลยกูอะ
สมอยคำโจ้เลยดิ
<laughs> สวัสดียามค่ำครับซุปเปอร์เก่งนะครับเดี๋ยวผมลองโทรหาดู เพิ่งเลิกงานครับเอ้ยที่รักผมมาแล้ว คุณเอ
น็อกหนึ่ง โอ้ย
ให้กูเจอหนึ่งกูเจอหนึ่งกูปั๊มยาอยู่
นี่ไงเออ
อยู่ข้างบนนี่วะ โอ้โหเนินบัก เนี่ยแม่งตายละ เอาเนาะอีกเอเอทีมปะ
บ้านเนี้ยสามตัวพี่
มันเหลือตัวเดียวนะ ตามตายอีกนะ
พี่ยิงไม่โดนเลยวะ
เดี๋ยวเอต้องมารับพี่นะรถพี่ควันขึ้นแล้ว
แต่
เดือดดีวะ
จะดักมันโบดไหม รถมันระเบิดกันหมดแล้ว
เฮ้ยขับรถออกขับสเก็ตบอร์ด
โอ้โหไม่ได้
ไม่ทันวะ
ได้
ไม่ทัน
ไหนแล้ววะ
เนี่ยขับออกอีกคันนึงเห็นปะเอข้างหน้าเอ
ไอ้ด้านขวาเราเนี่ยสามตัว เนี่ย
จะล่วง อุ้ยเฮียเขาหัว
อุ้ย
เอขอยาหน่อยดิขอยาหน่อย ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
เอาไป ใครยิงพี่วะ
ทางขวาบ้านบ้านบ้านสลัมทางขวา
บ้านเนาะ บ้านมีมีบ้านมีมีสามตัว กระสุนผมจะ
ไม่วงเราอะเอ
เว้ยโอเค
เบาๆหน่อยลูก
สวยเลยสวยเลย เอาวะ
ตรงเหนียวห้องซ้อมไอ้เหี้ย
นะครับการที่พี่
คุยจะตาย
บอกการที่พี่เอเล่นกับพี่นัทบ่อยๆพี่เอมีสิทธิ์ติดทีม FaZe Clan ไหมครับมีมี
โอ้ย
ฟอร์มมาดูเด็ฟอร์มมาแล้ว
ไม่มีทาง
คือ
เกมเนี้ย
อ่ะไม่มีทางอ่ะ
คือเขาคือเขาเรียกผมอะไปเข้า FaZe Clan ผมไม่ไปเขาก็เลยแบบทำเขินกันอยู่
ใช่ไปเช็ดรองเท้าอ่ะ
ผมก็
โอเค
อืม
ฟอร์มกำลังมาแล้วอ่ะพี่ก็คิดดู
เขาเขาแบบ ผมเรียกค่าตัวไปห้าแสนเนี่ยแต่เขาไม่เอาผมก็เอ้ยไม่ไม่ไม่เอาก็ไม่เอานะอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เขาไม่เอาอยู่แล้วแต่ไอ้
<laughs>
เอาหัว
ไม่กล้าฉีกสัญญากับทางบ้านผมนะ
ไอ้เหี้ยเล็กแต่เยอะเลย
อุ้ยอุ้ยอุตนายิง อุตนาอยู่ไหนวะซ้ายล่าง
พี่ช่วยผมยิงหน่อยดิ
กูปั๊มยาอยู่มึงเห็นไหม
เฮ้ยแมวบ้านใครวะ
เฮ้ยมันขับรถมาเอทางซ้ายขับรถมา เพื่อเปหน่อย เอาหัว ร่วงหนึ่ง
กระสุนผมจะหมด
ตายหมดตายหมดตายหมด
กระสุนผมจะหมด
เออเรื่องของมึงดิ
เวอร์เวอร์เวอร์
สี่สิบทับสิบห้า
เวอร์ ไหวหมดแล้วแค่
เฮ้ยรถรถขวาลงรถขวาลงเอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงก็ขยันสเปรย์เนาะกระสุนจะหมดก็ขยันสเปรย์
สามสิบเอ็ดทับศูนย์พี่ว่าไงจ๊ะ
มาเอามาเอามาเอ้าแล้วมึงเดินใส่เลยเหรอ
พี่น้องจ๋าว่าไงคะ เอ้าผมไม่มีกระสุนผมก็ต้องทำแล้วจังหวะเนี้ย
เห็นตัวเดียวเองนะเออยู่หลังหินอะ
เอ้าชิบหายแล้วพี่
ตรงเนี้ย
Marked a location.
เห็นนี้เลยเหรอ
นี่กูว่าแล้ว
น็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้ เอเหม็นจัด
เอ้ยพี่ไว้ใจผมเถอะ
เหม็นอึบเหม็นอึบไอ้เหี้ยจังหวะนี้
เหม็นอึบอะเมื่อกี้ โล่งๆเหม็นอึบระเบิดเอ
เอโดน
ตาย
เนต
ผมรู้แล้ว
ลาก่อนและ
ไปไม่โดนระเบิดมึงใส่ดิเอใส่ดิ
เจ็บมันเจ็บ มันเจ็บ
พี่ไว้ใจผมดิ พี่ไว้ใจผมก็
เอ
ว้
พอ
อ
า
โอ้โห